สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ ก็มาพบกัน ยามเย็นแบบเดิมนะครับ ในวันที่ได้ทีมเข้ารอบ สิบหก ทีม สุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะได้ ชิลแล็กซ์กันหนึ่งวันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมาระเบิดศึกกันต่อใน ในวันต่อไป ซึ่งก็จะได้ดูกันยาวๆว่าจะ มีอะไรที่มันน่าดูน่าชมบ้างนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมาพูดถึง ทีมที่ น่าผิดหวังแล้วกันครับ แล้วก็ทีมที่ ต้องบอกว่าดีเกินคาดในมุมมองผมแล้วกันเนาะ มาฝากกันนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดข้อมูลไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงใจกับคนผู้ชมเนี่ยก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงครับ ส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอามาอย่างละทีมแล้วกันนะครับ ในมุมมองผมนะก็วัดจากทีมที่เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ที่เป็นทีมที่แบบว่าเออจะเป็นทางเซอร์ไพรส์หน่อย แล้วก็เอ้ย มาได้ดีขนาดนี้แล้วกัน ก็ในมุมผมมันมีอยู่หลายต่อหลายทีมนะที่มันผลงานโดดเด่นนะครับ แต่ผมขอหยิบมา แค่ทีมนี้แล้วกัน ว่าเจ๋งแล้วก็หนึ่งทีมที่ผมว่าแม้ว่าจะ เข้ารอบมาได้ ก็อาจจะยังไม่ได้เต็มฝักเท่าไหร่ หรือว่าทีมที่มันตกรอบไปเลย แบบแบบเป็นความเหงาหงอยกันไปกับรายการนี้นะครับ ก็ยังไงก็ เป็นสองบวกหนึ่งทีมที่เลือกมา ถ้าเกิดว่าไม่ชอบใจไม่ถูกใจยังไงก็ลองลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อย่าดุอย่าด่ากันนะ ใจเย็น ใจเย็นนะครับ เอาทีมที่ผมว่าสุดยอดเลยก่อนดีกว่านะ ทีมที่ผมมองว่า สุดยอดเลยในมุมของผมนะครับ แม้ว่าจะพ่ายแพ้มาก่อนก็ตามเอาวัดจากเกม นัดล่าสุดประกาศครับ ก็เป็นจอร์เจียครับมุมผมนะ จอร์เจีย ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเขาทำได้ดี มากๆในระดับหนึ่ง โอเค ออกสตาร์ทมาเจอตุรกีกดไปสามเม็ดนะครับ แต่ก็เป็นเกมที่สนุกมาก แล้วก็เป็นเกมที่ ไม่ได้แปลว่าจะแพ้ครับ แล้วมาโดนยิงลูกสามตอนท้ายเกมด้วยซ้ำ ทำให้แบบ เอ้ย ก็จากที่สกอร์จะไม่ขาด มันดูมันมันดูเหมือนขาดเนาะ ก็ถือว่าจอร์เจียเนี่ยเล่นได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับ จริงๆจะมัน เป็นเส้นบางๆกับแอลเบเนีย แต่ผมว่าจอร์เจียดูดูด้วยความทรัพยากรที่ไม่ได้พร้อมเหมือนแอลเบเนียซึ่งเป็นแชมป์กลุ่มเนาะ แล้วก็แชมป์แชมป์กลุ่มในตอน qualify อะนะครับ แล้วก็รวมถึง ตัวจอร์เจียเองก็ประสบการณ์ในเวทีระดับนี้มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ก็เล่นได้ดีมากๆในวันนี้ก็ต้องชื่นชมทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนโอเคต้องบอกว่า ในประตูที่ทำได้ทั้งหมดเนี่ยก็มีมาจากจุดโทษถึงสองครั้งแต่ถ้าเกิดว่า นับกันแล้วเนี่ยทั้งสองจุดโทษเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ฟาวล์เนี่ยมันก็จะแปลกๆอยู่อย่างเช่นลูกล่าสุดที่แบบว่าย้อนกลับมาให้เป็นการตัดสินเนี่ยโอเคมันอาจจะโดนไม่แรงแต่มันก็เป็นการเตะโดนข้อเท้าเขาโดนปุ่ม โดนรองเท้าเขาแล้วก็เสียการครอบครองบอลแถมเป็นการครองบอลอยู่ของตัวนักเตะจอร์เจียด้วยซ้ำดีดแตะไปแล้วแล้วค่อยโดนเตะก็แปลว่าขีดขวางการเล่นมันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่งก็เลยบอกว่าจอร์เจียแม้ว่าจะได้ประตูจากจุดโทษแต่การพาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษและโดนฟาวล์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในจุดที่น่าสนใจแล้วแล้วก็เกมสวนกลับดีมากนะครับผู้เล่นใช้ไม่กี่คนคือเขาเหมือนเขารู้รู้ขีดจำกัดตัวเองรู้ทรัพยากรตัวเองแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้ดีก็เลยคิดว่าจอร์เจียเนี่ยดูจะเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายในมุมผมนะครับก็ผ่านไปหนึ่งนะครับ ก็อีกหนึ่งทีมนะฮะที่ โอ้เข้ารอบมาแบบ ก็ไม่ได้ชอบผลงานเท่าไหร่นักแล้วก็เข้ามาแบบ ไม่ได้เฟี้ยวมากแล้วก็ดูแล้ว น่าจะเป็นงานยากยิ่งเข้ามารอบนี้แล้วเจอของแข็งโป๊กด้วยผมมองว่าทีมที่ผิดหวังหน่อย ก็เป็นอังกฤษก็ได้แต่ว่าทีมนี้น่าผิดหวังกว่าคือทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาโชคร้ายตั้งแต่ก่อนเริ่มคือนักเตะแกนหลักเจ็บไปสองคนเฟรงกี้เดยองแล้วก็ไอ เทิร์นคูไมเนอร์ป่ะที่เจ็บไปอ่ะแล้วก็ถอนตัวไปการเรียกมาเอียนมาเซนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับใช้บ้างนิดหน่อยแล้วก็ คือผู้เล่นเกมรุกเนี่ยมัน ไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เลยนะครับโอเคเวคคอสลงมาหม่งชงให้เมมฟิสเดอปายได้ยิงลูกเกมล่าสุดหรือจะเป็น เวคคอสหม่งเองในเกมนั้นที่ลงมาปุ๊บทำประตูปั๊บอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุผลเขาอยู่ครับว่าเขาทำประตูได้แต่พอมองกลับกันอีกแบบนึงเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นทีมที่ น่าเกรงกลัวเท่าไหร่นักเลยในมุมมองผมนะครับก็งานเนี้ยจะผ่านฝรั่งเศสได้เนี่ยก็ต้องมีเกมรับที่เหนียวแน่นหน่อยซึ่งเกมรับก็เป็นโจทย์ยากเหมือนกันของทางฝั่ง เอ่อเนเธอร์แลนด์เขาฟานไดก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมยิงคู่ของเขาเนี่ยก็ยิงดูจะ drop ไปเลย เลยมองว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นทีมยักษ์ที่ ที่ไม่ได้เข้าตากรรมการเท่าไหร่ส่วนอังกฤษเนี่ยโอเคก็แม้ว่าจะฟอร์มไม่สวยเลยยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยจบศูนย์ศูนย์แบบงงๆแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยคือเขาไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ยังมีมีแต้มทุกเกมก็ถือว่าเป็น ตามตามมุมมองกันว่าเขาอาจจะตั้งใจไว้แบบนี้ ไม่ต้องการแบบฟอร์มโดดเด้งเด่นอะไรขนาดนั้นแค่ว่าเอาตัวรอดในรอบแบ่งกลุ่มก่อนเหมือนตอนปีนู้นนะ <laughs> ที่มางงๆเข้าชิงแม่งเลยเนี่ยแต่คือนั้นมันแบบมีแรงฮึกเหิมแบบ coming home มากกว่าปีนี้เยอะก็ ก็เลยให้ทางฝั่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูจะเป็นทีมที่ drop กว่าละกันในมุมผมส่วนทีมที่น่าผิดหวังละกันนะครับในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็จอดป้ายไปแบบงงๆนะครับจริงๆก็คือโครเอเชียแหละนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างทีมเลยจากชุดบอลโลกที่ผ่านมานะครับสองปีเองนะฮะแต่ก็ ยังยึดตัวเดิมหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันกลายเป็น แผลในใจมากกว่าก็ขอให้ยกให้กับทางโครเอเชียแล้วก็เบลเยียมนะเป็นสองทีมที่ผมผิดหวังมากๆโครเอเชียตกรอบจริงครับแต่ก็เป็นความโชคร้ายที่เขายิง ประตู ได้แล้วอุตส่าห์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แล้วจะจบเกมแล้วโดนอิตาลีปั่นโค้งใส่เรียบร้อยเจอซักการยิมยิงไปเนี่ยมันก็เลยหน้ามือเป็นหลังตีนแต่พอภาพรวมเนี่ยโครเอเชียก็ค่อนข้างน่าผิดหวังว่าเกมที่ควรได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งนักเตะอายุเยอะๆก็ ไม่สามารถตอบโจทย์ได้แต่ผมว่า ทีมที่น่าผิดหวังและเข้ารอบมาคือเบลเยียมนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทุกอย่างฝากเควินเควินเดอบรอยคนเดียวเลยคนอื่นเก่งเหมือนกันเก่งมากกว่าด้วยซ้ำแต่ ทำอะไรไม่ได้ต้องให้เดอบรอยเป็นคนทำทุกอย่างคนเดียวยิ่งเกมที่สองอ่ะแม่งวิ่งแทบตายอย่างเหนื่อยเหนื่อยแทนเลยครับในเกมโอ้โหแต่ก็ไม่สามารถที่จะ บริหารจัดการจากคนอื่นๆได้พอรู้ว่าเดบรอยเล่นไม่ได้เนี่ยก็ยังขยันขยอให้เดบรอยเล่นแล้วเล่นเต็มเก้าสิบนาทีด้วยที่ผ่านมากับซิตี้เนี่ยพอหลังจากหายเจ็บกลับมาไม่ค่อยเห็นเดบรอยลงเล่นเต็มเกมด้วยซ้ำแต่พออยู่เบลเยียมนี่ใส่ยับเต็มเกมขาดไม่ได้จริงก็ผิดหวังครับดูว่าต่อไปเนี่ยโอเคเส้นทางมันอาจจะไม่หนักเท่ากับเนเธอร์แลนด์เจอฝรั่งเศสแต่ก็ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโอเคประมาณนี้ครับก็เป็นสามชาติที่มองไว้จากเกมที่ผ่านๆมาในรอบแบ่งกลุ่มนะครับทีมหนึ่งคือเฮ้ยมาไงวะแล้วก็ดีซะด้วยจะเป็นเทพนิยายจอร์เจียเหมือนกรีกเหมือนกรีซไหมผมว่ายังแต่กลับกันนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์ส่วนที่เข้ารอบมาแล้วฟอร์มไม่ดีอย่างเนเธอร์แลนด์ก็ไม่แน่ขรุขระรอบแรกแต่จะมาเก่งรอบรอบน็อกเอาท์ก็ได้นะครับรวมถึงทีมที่น่าผิดหวังอย่างเบลเยียมแล้วก็อังกฤษอาจจะมาระเบิดฟอร์มได้เอาเกมน็อกเอาท์ก็ได้ยังไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นก็ลองดูกันต่อไปครับยังไงก็ ประมาณนี้ฮะคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับประมาณนี้ผมสวัสดีครับ